กราบเรียนท่าน ประธานรัฐสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติ ก็ผมเห็นด้วยกับคณะกรรมาธิการเสียงข้างมากที่ ได้ ร่างมาตรา 13/1 ขึ้นมา เพราะตั้งคณะอนุกรรมาธิการ พิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบ แต่ผมเห็นว่า กรรมาธิการคณะกรรมการที่ท่านได้เสนอมานั้น ยังขาด องค์กรอีกองค์กรหนึ่งซึ่งมีความสำคัญ ต่อกระบวนการยุติธรรม เราให้ความสำคัญต่อตำรวจอัยการและศาล แต่ท่านมองข้าม อาชีพซึ่งเป็นเสาหลักของกระบวนการยุติธรรม ซึ่งบรรดาสมาชิกรัฐสภาที่นี่ ได้ดำรงชีพเป็นทนายความ ดูแลความยุติธรรมให้แก่พี่น้องประชาชน ทนายความปัจจุบันมีสภาทนายความมีกฎหมาย มีการยึดโยงกับพี่น้องประชาชน ควรจะให้สภาทนายความนั้น มาเป็นกรรมการใน คณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติ ผมคิดว่าท่านประธานเองถ้าไม่งดออกเสียงลงคะแนนให้ อย่างแน่นอน เพราะทนายความ จะว่าอย่างไรก็เป็น เสาหลักสำคัญของกระบวนการยุติธรรม ผมจะอยาก ขอร้องทั้ง ซีกวุฒิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ อย่าปล่อยเขาทิ้งเลยครับทนาย เดี๋ยวนี้ทนายก็ทำงานคู่กับตำรวจ เป็นทนายอาสาอยู่ที่สถานีตำรวจทุกแห่งนะครับ ท่านจับ ทนายความก็บอกว่าจับกุมคุมขังถูกต้องหรือไม่มันก็เคียงคู่กันเป็นเงาคู่กัน จึงขออนุญาต ที่ประชุมอันทรงเกียรติแห่งนี้ ซึ่งผม ก็ถือว่ามีเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับปกติผมจะ มาประชุมรัฐสภาก็ต่อเมื่อสภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณากฎหมายเสร็จ แล้วจึงให้วุฒิสภากลั่นกรอง เราเชื่อมั่นในระบบสองสภา แต่วันนี้เรามาเหลืออยู่สภาเดียว จึงอยากขอร้องทั้งสองซีกแล้วครับ ได้โปรดให้โอกาสทนายความ ได้เข้าไปประสิทธิ์ประสาทนโยบาย ของตำรวจแห่งชาติร่วมกับ คณะกรรมการชุดอื่นๆที่กรรมาธิการเสียงข้างมากได้ พิจารณาแล้วครับขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับ